สวัสดีค่ะ ป้าหญิงจุฑามาศนาคสงขลานะคะ วันนี้ป้าหญิงก็จะมาเล่าเรื่องโรโดไนท์ค่ะ โรโดไนท์เนี่ยเป็นหินชมพูลายดำๆนะคะ ชมพูลายดำ ถ้าอันที่ป้าหญิงใส่อยู่อันนี้ชื่อว่า Pink Rhodonite นะคะ อันนี้เกรดพรีเมียมมันก็เลยจะเป็นสีชมพูสดนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยชมพูสดเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วแต่มีลายดำๆ อันนี้โรโดไนท์นะคะ จริงๆแล้วตัวจริงก็สดนะโรโดไนท์นะคะ มาเล่ากันดีกว่า คือโรโดไนท์เนี่ยมีคุณสมบัติบำบัดบาดแผลทางอารมณ์ ก็คือช่วยเราเวลาที่เราอกหักรักเป็นพิษ เอ่อ รู้สึกว่าชีวิตรักย่ำแย่นะคะ แล้วมันถูกบอกเลิก มันฝังอยู่ในใจ มันจะทำให้เราซึ่ง เอ่อ ถ้าเราไม่เคยบำบัดออกไปเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยจดจำเจ็บจำเอาไว้ในใจ แล้วพอเรามีแฟนใหม่เราก็จะคิดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวคงถูกบอกเลิกอีกแหละ เดี๋ยวก็คงจะมีเรื่อง เดี๋ยวก็เลิก เดี๋ยวก็คงเจ็บช้ำน้ำใจอีกแหละ อยู่อย่างเงี้ยตลอด เขาเลยบอกว่าให้เราใส่โรโดไนท์ติดตัวเอาไว้ มันจะช่วยให้เราเนี่ย เอ่อ บำบัดบาดแผลเหล่านั้นได้ เพื่อมันหายไป การมีรักครั้งใหม่ของเราก็จะได้ราบรื่นมีความสุขนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ก็มาเล่าว่าเมื่อสัก เอ่อ เมื่อตอนที่หินดังรอบที่สองเนี่ยนะคะ รอบที่แล้วก็เกือบสิบปีแล้วนะนะคะ เกือบสิบปีแล้วเนี่ย เอ่อ น่าจะปีห้าเก้า สองห้าห้าเก้าอะนะคะ ปีนั้นเนี่ย ทีวีทุกช่อง เกือบทุกช่องเลยทีเดียวค่ะ มาสัมภาษณ์ที่ร้านนะคะ มีทั้งคุณกนกรัตน์วงศ์สกุล มีใครต่อใครมาสัมภาษณ์มีหลายช่องมากทีเดียว อันนี้มีทีวีช่องหนึ่งนัดมาเพื่อที่จะมาถ่ายทำเกี่ยวกับหิน เอ่อ เขาก็มากันห้าคนนะคะ หนึ่งในนั้นมีพิธีกรเป็นผู้หญิงคนเดียว เอ่อ พิธีกรท่านนั้นนะคะ เปิดประตูเข้ามาพอเจอหน้าปุ๊บ เธอก็บอกเลยว่า อาจารย์ หนูไม่เชื่อเรื่องหินเลย อาจารย์ทำยังไงก็ได้ ให้หนูเชื่อหน่อยได้ไหม ว่าหินมันมีพลัง เอ่อ นะคะ พอเขาบอกแบบนี้ค่ะ เราก็ เอ่อ ก็ควรจะต้องทำให้เขามีความเชื่อเรื่องหินก่อนเนาะ เพราะว่าเขาเปิดมาด้วยความไม่เชื่อนะคะ แต่ทีมงานอีกสี่คนเป็นผู้ชายหมดเลยนะคะ มาด้วยความเชื่อนะ ต่างคนต่างชื่นชมกันมากเลยทีเดียว ป้าหญิงก็เลยบอกว่าได้ค่ะ อย่างนั้นคุณมองหินให้ทั่วร้าน คือ ในร้านเนี่ยค่ะมันมีชั้นมันมีตู้มีถังทุกอย่างมีเชลฟ์ทุกอย่างเนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยหิน ทั้งหินก้อน หินผลึก หินสร้อยนะคะในตู้มีตั้งแต่ก้อนเล็กจนผลึกใหญ่อะไรต่างๆนะคะมีเยอะมากเลยทีเดียวนะคะมีทุกรูปแบบ ก็เลยบอกเขาว่าคุณเดินดูหินให้ทั่วร้านเลยคุณจะเปิดตู้ไหนก็ได้แล้ว หยิบหินที่คุณชอบมาคนละหนึ่งชิ้นจะเป็นก้อนเป็นเส้นได้หมดทุกอย่างเลยเอาที่คุณชอบนะคะและป้าหญิงก็นั่งมองอยู่ว่าเขาหยิบอะไรกัน คนอื่นอ่ะก็ไม่สนเขาก็เดินไปถึงแล้วมองมองมองเขาก็หยิบมาคนละชิ้นแต่คุณพิธีกรที่คุณไม่เชื่อเนี่ยนะคะ เธอ หยิบโรโดไนท์หยิบโรโดไนท์แบบนี้แหละนะคะ น่าเกลียดกว่านี้อีกดำดำด่างๆชมพูด้านๆนะคะชมพูด้านๆแล้วก็มีลายดำๆที่ไม่สวยแต่ก้อนใหญ่นะคะก้อนใหญ่กว่านี้ เอ่อหยิบแล้ววาง แล้วก็ไปเดินดูอย่างอื่นไปหยิบสร้อยข้อมือไปอะไรต่างๆแล้วก็กลับมาหยิบใหม่ แล้วก็วางแล้วก็กลับไปหยิบใหม่อยู่สามรอบนะคะรอบที่สี่เธอถึงเดินเอามาให้ ผู้ชายคนแรกอะค่ะหยิบอเมทิสเอามาให้ ป้าหญิงก็บอกว่า คุณมีความเครียดสูงนะ เอ่อคุณมีความเครียดสูงเอ่อต้องบำบัดความเครียดสักหน่อยแล้วล่ะ นั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์บ้างนะมันจะได้ปล่อยวาง คุณพิธีกรที่ไม่เชื่อเรื่องหินเธอก็บอกว่าโอ๊ยอาจารย์ใครๆเขาก็เครียดกันทั้งนั้นแหละ อ่ะโอเคคนที่สองค่ะหยิบหินสีม่วงเหมือนกันแต่ไม่ใช่อเมทิสแล้วก็ไม่สวยน่าจะเป็นชาร้อยดำๆนะคะม่วงๆดำๆป้าหญิงก็เลยบอกว่าคุณมีอาการนอนหลับไม่ปกติ คุณอาจจะนอนไม่หลับ นานสะสมหรือไม่ก็นอนหลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอดเวลาเขาบอกใช่ เขาเนี่ยนอนน้อยมากแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นด้วยรู้สึกสมองมันไม่โล่งเลยนอนน้อยก็เลยบอกงั้นคุณก็ต้องได้รับการบำบัดเหมือนกันนะเพราะอาการนอนหลับคุณไม่ปกติ คนที่สามเอ่อหยิบหินสีเหลืองค่ะ หยิบหินสีเหลืองซึ่งถ้าเป็นจักระมันจะอยู่ตรงช่องท้องเนี่ยนะคะ ป้าหญิงก็บอกว่า ก้อนเนี้ยบอกถึงเรื่องว่า คุณมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เพราะคุณหิวหรือเปล่าคุณอาจจะหิวหรือคุณมีปัญหากระเพาะอาหารอยู่แล้วก็ได้ คุณพิธีกรเธอก็แย้งอีกว่าโอ๊ย เอ่อใครๆก็กินอาหารไม่ตรงเวลาก็เป็นโรคกระเพาะกันได้ทั้งนั้นแหละ นะคะ ก็ไม่เป็นไรแต่คนที่หยิบอ่ะเขายอมรับว่าเขาว่ามีแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังมาตลอดแต่ตอนที่หยิบอยู่เนี้ยตอนเนี้ยหิวนะคะเอาล่ะเออจำไม่ได้ว่าคนที่สี่อ่ะพูดอะไรเออจำไม่ได้ละว่าหินสีอะไรนะคะแต่พอถึงเธอก็คือเธอหยิบ โรโดไนท์ใช่ไหม ไหนๆก็ไม่เชื่อแล้วไหนๆก็แย้งไปซะทุกอย่างแล้ว เออต้องขอบอกก่อนว่าป้าหญิงเนี่ยเวลาที่ใครจะมารับฟัง หรือขอคำแนะนำปรึกษาอะไรก็ตามเนี่ยค่ะเรา ตั้งไว้เลยว่าเราจะไม่พูดให้คนอื่นได้ทุกเด็ดขาด คนฟังเราแล้วจะต้องรู้สึกดีขึ้น ฟังเราแล้วต้องรู้สึกว่ามันมีความหวังเรื่องอะไรร้ายๆทุกๆเราจะสามารถพูดให้มันเบาลงหนักเป็นเบาได้อะไรแบบนี้นะคะต่อให้จะบอกว่าคุณเป็นมะเร็งเราจะมีวิธีบอกก่อนที่จะไปถึงคำนั้นนะคะมันจะมีอินโทรก่อนมันจะมีวิธีบอกค่ะที่จะทำให้จิตวิญญาณจิตใต้สำนึกเราไม่ตกใจนะคะแต่เมื่อเธอไม่เชื่อ งั้นเราพูดกันตรงๆเลยดีกว่าเธอยื่น โรโดไนท์ให้ใช่ไหมป้าหญิงก็เลยบอกว่า อกหักเหรอคะ เธอก็ทำตาโตเลยค่ะแล้วเธอก็บอกว่า ทำไม หินบอกเหรอ ป้าหญิงก็เลยบอกว่าเปล่าค่ะหินพูดไม่ได้ หินพูดอะไรไม่ได้เลย เขาบอกอ้าว แล้วทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ ก็เลยอธิบายว่าหินก้อนนี้บำบัดบาดแผลทางอารมณ์ คุณโตป่านนี้แล้ว ต้องไม่ใช่ พ่อแม่ไม่รัก บาดแผลทางอารมณ์ของคุณต้องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจว่าพ่อแม่ไม่รักฉันหรอก แต่เนี่ยต้องมีใครสักคนหนึ่งไม่รักคุณ ซึ่งในใจอะนะคะเรารู้สึกเลยว่าเราพูดจาร้ายจังเลยเราไม่ควรพูดแรงขนาดนี้เลยแต่ในเมื่อเขาไม่เชื่อไงก็ต้องทำให้เขาเชื่อก่อน ทันใดนั้นค่ะเขาน้ำตาร่วง น้ำตาร่วงเป็นสายเลยนะคะแล้วก็บอกว่า นึกว่ามันจบไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ยื่นทิชชู่ให้อย่างเดียวนั่งรอจนกว่าเธอจะหยุด แล้วเธอก็บอกว่า อาจารย์บำบัดยังไงไอ้ที่ว่าต้องบำบัดเนี่ย บำบัดยังไง เราก็อธิบายว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนนอนบนเตียงแล้วเราก็จะวางหินบนร่างกายแล้วเราก็จะ เอ่อบำบัดวางมือบนร่างกายแล้วก็สั่งจิตใต้สำนึกเขาก็เลยบอกว่างั้นหนูขอเป็นคนขึ้นนอนบนเตียงได้ไหม นะคะ เรื่องนี้ถ้าใครมาเรียนหินบำบัดเนี่ยป้าหญิงก็จะส่วนใหญ่ก็จะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่เขาไม่เชื่อ แล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องพูดว่าใครคนหนึ่งไม่รักคุณก็ได้ไงมันดูรุนแรง แต่เราก็พูดเพื่อจะให้เขาได้รู้สึกว่าหินมันมีคลื่นพลังงานจริงๆแล้วมันเลือกคุณ เพราะว่าคุณจำเป็นต้องได้รับการบำบัดไงนะคะ เอาละค่ะ ใครมีเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับพลังหินที่สัมผัสได้มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ